อ้าวเป็นหน้ากากเลย
จะได้จับมันเนี่ย จะเดียวกัน ไอ้เนี่ยนี่ไม่ใช่ เดี๋ยวไข่สวนกันแก่สวนกันเข้าไปใกล้ๆ
ไปโอเคครับเนาะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับไป
มาเกี่ยวเลยค่ะ เด้เด้เอามา จะมันเราจะได้หู้เหมือนกันอะ รถทะเบียนรถ บอกแล้วเขาบอกไม่กินข้าวเนี่ย ไปกินข้าวกันเนี่ย เข้าไปไหนต้องเข้า ดูทะเบียนรถ ไม่ต้องไปดูอย่างอื่น
นอกหน้ากากขาวอะ ไหนขอดูหน้ากาก หน้ากากที่ไหน
ไปมาเก็บมานี่ทะเบียนรถนี่จดไปหมด
ถ่ายทะเบียนรถ
เก็บไปหมด จดไปทะเบียนนี่เนี่ย
ประชาธิปไตยนี่ผมอยากอะนะก็เขามาเกินรถผมออกเนี่ยผมออกมาได้เนี่ย เนี่ยครับประชาธิปไตย
นี่แหละประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ยไปจับป้าปราบไอ้พวกร่มเจ้าทั้งหลายนี่แหละมาต้องกลัว
ใครเป็นคนรู้ป่ะ
เนี่ยผมเนี่ย
เป็นหน้ากากขาวอะ
เนี่ย
ฮะ เป็นหน้ากากขาวแล้วก็
ใจเย็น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 ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถพี่ขึ้นรถขออนุญาต
ทะเบียนรถไปไว้เลยถ่ายรูปไว้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขึ้นรถไปขึ้นรถไปเดี๋ยวไป
ดูหน้ามันไว้ดูหน้ามันไว้
ดูหน้าประชาชนหน่อย
ไปไหนครับ
มีกี่คน
เอาตุ๊บรถฮะนี่มีเรื่องเลยนะ